สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวจิดาภาสาธิภารหัสนักศึกษา
สวัสดีค่ะ
หกสองหนึ่งสองหนึ่งสองสี่ศูนย์ ค่ะ
และดิฉัน นางสาวสุภพร จันตัน รหัสนักศึกษา หกสองหนึ่งสองหนึ่งสองสี่เก้าค่ะ
ทุกคนคะวันนี้นะคะเราจะมาทำรีวิวมหาวิทยาลัยกันค่ะ และตามหาสัญลักษณ์ความเป็นราชภัฏเชียงใหม่ภายใต้วิถีล้านนานะคะ
น่าสนใจใช่ไหมคะ งั้นไปชมกันเลย เย้
มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้รับการจัดสรรที่ตั้งแห่งใหม่คือศูนย์แม่ริมนั่นก็คือที่นี่นะคะ อยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ บนพื้นที่ เจ็ดพันสี่ร้อย ไร่ และก็ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะคะ
สถานที่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ศูนย์แม่ริม สำนักงานบริหารส่วนกลางศูนย์แม่ริม คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ หอประชุมทีปังกรรัศมีโชค มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่
วันนี้เราจะมารู้จักสองสถานที่สำคัญของราชภัฏเชียงใหม่นะคะ จะมีที่ไหนกันบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ ศาลาพุทธรูปจตุรทิศ ในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพุทธรูปประจำมหาวิทยาลัย อันเป็นที่เคารพบูชาของบุคลากรและนักศึกษาทุกคน พระพุทธรูปประจำมหาวิทยาลัยได้แก่พระพุทธรูปมหากรุณากรประดิษฐาน อยู่ณศาลาพุทธรูปจตุรทิศ เรือนอนุสารสุนทร ลักษณะของเรือนล้านนาภาคเหนือแสดงให้เห็นลักษณะทางสถาปัตยกรรมชีวิตและความเชื่อของคนล้านนา สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี อนุสารสุนทรผู้บุกเบิกการค้าในเมืองเชียงใหม่ นอกจากนั้นยังสร้างขึ้นเพื่อเป็นเรือนคู่แฝดกับเรือนคำเที่ยง อยู่ณสยามสมาคมในพระบรมราชูปถัมภ์ที่กรุงเทพมหานคร เรือนอนุสารสุนทรสร้างขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ใช้เงินในการก่อสร้างประมาณ สามจุดห้า ล้านบาท ปัจจุบันเป็นเรือนที่จัดแสดงเครื่องดนตรีพื้นเมืองล้านนา รวมทั้งใช้ในกิจกรรมทางวัฒนธรรมของศูนย์วัฒนธรรมของ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสองสถานที่สำคัญของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ อย่าลืมไปแวะชมแวะดูกันได้นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไงกันบ้างคะสำหรับ
ไปยอมฝึกแล้วไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยากกินหมูกระทะกับเธอ
อืมมา
ตั้งใจทำคลิปนะคะน้องเกล